ฟังนิทานความหนักหนา ไปปากกาพวเจ้าสาย เนตรวิไลอยู่บ้านหัวแก้วเข้าสู่เมือง ราชการต่อเนื่องรับใส่พ่อ องค์กษัตริย์ เวียกงานอย่างสารพัด บ่เกียงเมียสา ซ้ำ ถือว่าดวงสู้คำบุญหนุนน้ำได้พ่อ พี่ มีสามีอยู่สอนพ่อปานใดแม่นตอนคำ เสน่หายังลึกล้ำดื่มดำมาจางหาย สิหักจนวันตายสัวนิรันดินฟ้า หาผู้มา คืออาย สองคุณยากสิทอ มีผัวดีกะสัมพอ คนที่สองเมียยกไว้ บ่มีมือสินายสร้างเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีผัวดีกะสัมพอคนที่สองเมียยกไว้บ่มีมือสินายสัง แต่ว่าเมื่อนี้เป็นสีแปลก
เออว่าจังได
จ๋า
ๆเมื่อคืนนี่เนตรวิไลเป็นฝันบ่ดีจังไดบู
เอา มันบ่ได้เว้ากับเฮาเด้เนาะ
สัมบ่นำ
บ่ได้เหรอพี่นะ
ตื่นเช้าขึ้นมาตาสะเม็นเบื้องขวาอยู่บ่เศร้าแม่
ไปเบิ่งเอาน้องดูสา
เนียน เนียน
หรือว่าสิเกิดยังขึ้นกับพี่สองคุณกับลูก
เอ้า เนียน
เนียดคือเป็นใจบ่ดีแท้
และ
อย่าเป็นให้เป็นขึ้นเนียดคิดเด้อ
เนต
โอ้ยเอิ้นค่อยๆก็ได้ดอกสา
โอ้ยอีนี่ไม่เอา
ตกใจหมด มันยังไงสาอยู่นี่ บางนึงไงเบากับเนี่ยสติ
ตายในแม่เนาะ
กูเออแต่ว่าเกือบเป็นสิบรอบจะได้จังว่า บางนึงไงเบากับเนตตีพะนะ
เอา
แม่นมึงเป็นอีหยังร้องเบาสู้ไงฟังด้วยดิพี่นางกับแม่ป้านี่สิขาฟังคำเบาของโตเสด็จนาง
มันเป็นจังใดเดี๋ยวนี้เนต
เบาสู้แม่ป้าฟังด้วยว่าเป็นจังไหนไม่จังไหนสินี่
คือเป็นจมอยู่ผู้เดียวฮ้อนห้นใจอีหยังสันเด้
เออ
แม่ปาเกสรไอสา
ไม่หยัง
เนี่ยเป็นใจบ่ดีจังไดบูมือนี่
ใจบ่ดีมึงไม่ได้กินเหล้าคือแม่ป้ามันได้ใจบ่ดี
โอ้ย
โอ้ย เว้าไปที่ทอแดน มือเศร้านี่ตาเนียดวิไลนะสะเมียนเบื้องขวอยู่บ่เศร้าแม่แม่ป้า
สา
ยัง
ขัวมันอยู่ทางไหน
โอ้ยจะเป็นเจ้าเปลือกแล้วบ่หูจักขวาจักซ้ายหันเอา
กูบ่ได้เข้าหนังสือกับกูทรงสู่เฮียนนี่นะ
ขวามันกะอยู่ข้าง
ทางใด
ข้างไหนฮื้อนาง
เอ้า
โอ้ย
ขัวมันก็อยู่ข้างขัวตัวละแม่ป่าอยู่ข้างใด
เอ้ยมึงอย่าไปคืดหลายเนตเอ้ยบ่ได้ยินตีคำโบราณเพิ่นว่า
ว่าจังไดอีสา
ตาขมิ้นข้างซ้ายสิได้หัว
เออ
ตาขมิ้นข้างขวาค่อยผัวสิเลี้ยวซ้าย
โอ้ยสอนน้องไปทั่วไปทีบเนตร ยาสุไปกำหุ่นกับหูกับตาทลา
เออ
ภาษาหูภาษาตามันยุบยิบยุบยิบกับเป็นเรื่องธรรมชาติของมัน
มันเป็นธรรมศาสตร์
แม่ป้าไปโง่บอกหอยก็อีสามาได้ข่าวว่าทางเวียงทางว่างนี่เขาหยุดการหยุดงานให้คนการคนงานเมื่อบานสันเด้ละ
ครบกำหนดพี่ทรงคุณสิมาแล้วเด้
เดือนหนึ่งผู้ได้
แม่นแล้วเนาะ
แม่ป่าหามือแล้วเมีย
เดือนหนึ่งผู้ได้บัด
เออ
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งหลานทั้งผัวมันก็ มีความสุขแฮงนะเฮือนเฮา
เนี่ยคือคิดหอพี่ทรงคุณแห้งแท้เอ้ย
เออ
ก็มาเออเป็นหยัง
แมง
โอ้ยสา
ไปหาเพิ่นแน่เอ้ย
เมียเก่ามึงมามึงไปคุยกับเมียมึงดูมามามาลา
กูสิสีไม่ใช่อันนี้ตากหมอกอยู่
จักหน่อยหลานเฮากะสิมาสะเด้ รออยู่นี่แม่ป้าสิต้มปลาคอใหญ่ไว้ทา คือเป็นเสียงคนมาสา แม่นผู้ใดกูได้ยินเสียงคนยาง
เสียงผู้ใดมาน่ะเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามีขบวนลิง
วัน ขบวนลิงแมวติ
เหมือนพี่ทรงคุณมาติแม่ป้า
พี่น้องโอ้ยอยู่บ้านจะซื้อกับไม่ผู้ไส้มาหามัน
หลานกูมาแท้ๆสามกับเบิ่งกันดู
สวัสดีค่ะ
โอ้ เอาเอาปากกันนี้ดู
โอ้ยอันนี้เป็นตาทางข้อกูสอดโพด
หาว่าเนี่ยมึง
เอาอัน
คือจังสีดอกพ่อใหญ่
ว้าย กูสิตบเขียวไปเห็นบักบินบินหมาอยู่บ้านนี่เอาพ่อไงจะไหน ใหญ่
เอีย
เออตัดตัดผมทรงมอฮอก
โอ้บอก
หลานมามันคือบ่พาเขามาบ้านสันเด้
แอบเลย
เขาให้เอาปลาหมึกมาสู้กูกินอยู่
คือจังสีดอกพ่อใหญ่เอ้ย
เออเอาแม่ไงกับแม่ไง
พวกเขานี่มาจากในเมืองในวังพระองค์ชายวิรชนนี่มาหาเนตรวิไล บ่ทราบว่าคุณเนตรวิไลอยู่เฮียนบ่เนาะนี่เนาะ
เอาเนตรวิไลสิบอกอยู่จะไหนอันนี้เฮือนคุณเนตรวิไลนะนี่คุณเนตรวิไลกับใส่เสือปักเลื่อมสีม่วงยืนอยู่เนี่ย
สา อีสา
แม่ง
หลานกูมาติมันคือบ่พามันเข้ามาในบ้านสันเด้
เอสา
บ่เป็นหลานนางกรขั้นหลานก็สิเอิดดอกผู้ใส่เขาเฮือนเจ้านางเจ้านางกับหลาน
เอา เอานั่งกะนั่งสนะผู้ชายทั้งใดสันเด้
อยู่บ่สรุปนี่
เนตรวิไลอยู่อยู่อยู่ในเฮือน
จักเดือนแล้วนี่ในท้องมือ
กูกินบ่ขี่กันยังวะ
เอาจังสันพวกเขานี่หิวเขาเนี่ยมาไกลๆนี่พาพวกเขาไปหากินเขาก่อนได้บ่นี่ฮะ
หิวข้าว
แมน
โบราณเพิ่นว่าผู้ชายมาหอดเฮือนขั้นว่าหิวข้าวแสดงว่าอยากสีไปสันพี่
โอ้ย โอ้ยแม่มึงเลย
เอาอีสาแม่นมึงพาผู้ใดเข้าบ้านสา
ไปเร็ว
เอา
ตอนนี้เนาะ
โอ๊ย
เนต
เดี๋ยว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 
แบท
เดี๋ยว
พี่นักจะคือเอาหลายคน
เดี๋ยว
เอา
แท้
เดี๋ยวกูคุยกับซุ่มนี่
แม่ป้า
เดี๋ยว
อุ้ยยัง
เนต
ต้องมาเที่ยงนี่แน่
มีปัญหาหยังเอิญแม่ป้าเด้อ
หลากหลายแนวเนาะเอาแต่สูสิเฮ็ดกูกันแล้วกันล่ะ
สิไปไสอยู่นี่
เนต มันมีหยังเอิญแม่ป้าดังๆนะเนตเด้อ
สูอย่าลุ่มส้มนะสู